วิ่งหนีตายกันป่าราบ ส่องปฏิบัติการทหารไทย รวบแก๊งคอลเซ็นเตอร์จีน สิบหก ราย กลางชายแดนสระแก้ว หลังโดนนายจ้างทางโน้นถีบส่งเพราะหมดประโยชน์ งานนี้ไม่มีคำว่ารอดครับ เพราะทหารไทยจัดหนักให้สาสมกับที่พวกมันทำแสบไว้กับคนบ้านเรา หมดค่าก็โดนเททิ้ง ดิ้นรนหนีตาย สิบหก สแกมเมอร์จีน โจรออนไลน์ แก๊งหลอกเงินคนไทยมานับไม่ถ้วน วิ่งแตกตื่นข้ามแดนหนีจากนรกปอยเปตของดินแดนฝั่งตรงข้าม แต่สุดท้ายไม่รอดเงื้อมือทหารไทย ตบหน้าหนักๆ คาคลองน้ำใส สมน้ำหน้าจริงๆ พวกมันจะรอดพ้นการพิพากษาของกฎหมายไทยได้ยังไงกัน คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติ การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และกระบวนการมิจฉาชีพ เพื่อเป็นกรณีศึกษาและอุทาหรณ์เตือนภัย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เช้าๆแบบนี้เอาเรื่องสะใจมาเสิร์ฟถึงที่กันเลยครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้เอง กองทัพไทยของเราโชว์ฟอร์มโหด เล่นงานหนักใส่แก๊งสแกมเมอร์จีน โจรที่เคยโทรมาหลอกเงินพี่น้องชาวไทยจนหมดเนื้อหมดตัว หนีตายหัวสุกหัวซุนข้ามชายแดนมาจากปอยเปต แต่ดันมาเจอทหารไทยดักตีแสกหน้า ส่งนรกคุกไทยไปเลย เรื่องนี้ต้องขยี้ให้เห็นภาพครับว่ากรรมมันตามทันแบบติดจรวดขนาดไหน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ในขณะที่พวกเรากำลังพักผ่อนหรือเตรียมตัวเข้านอน แต่ทหารกล้าของเรากองกำกับการบูรพาหรือกกลบูรพา โดยหน่วยเฉพาะกิจคลองหาด ฉกคลองหาด ร่วมกับกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสามศูนย์ห้า ไม่มีการพักผ่อนครับ พวกเขาลาดตระเวนเฝ้าตรวจเข้มตลอดแนวชายแดนไทยกับดินแดนฝั่งนั้น บริเวณบ้านคลองหวาใหม่ หมู่ เจ็ด ตำบลทับพริก อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว คุณลองจินตนาการภาพตามผมนะ พื้นที่ชายแดนตอนกลางคืน มืดสนิท มีแค่เสียงจิ้งหรีดเรไรกับเสียงน้ำไหลเอื่อยๆในคลองน้ำใสที่เป็นเส้นแบ่งเขตแดน ทหารไทยเราสายตาคมกริบยิ่งกว่าเหยี่ยว สังเกตเห็นความผิดปกติ มีเงาตะคุ่มๆของกลุ่มคนจำนวนมาก แบกสัมภาระพรุงพรัง ลากกระเป๋าเดินทางใบโต ย่องเงียบๆออกมาจากช่องทางธรรมชาติลับๆจากฝั่งปอยเปต พยายามจะลุยน้ำข้างคลอง ลักลอบเข้ามาเหยียบแผ่นดินไทยแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง แต่คิดว่าจะรอดสายตาเจ้าถิ่น ทหารพราน หนึ่งสามศูนย์ห้า แสดงตัวทันที หยุด นี่เจ้าหน้าที่ทหาร นาทีนั้นบอกเลยว่าวงแตกครับ จากการเข้าตรวจสอบแบบประชิดตัว ทหารเราไม่ปล่อยให้ลอยนวลแม้แต่คนเดียว ควบคุมตัวไว้ได้หมด สิบหก ชีวิต เป็นชาย สิบห้า คนและหญิงอีกหนึ่งคน ทั้งหมดเป็นชาวจีนล้วนๆครับ สภาพแต่ละคนบอกเลยว่าดูไม่จืด ทั้งเนื้อทั้งตัวเลอะเทอะเปรอะเปื้อนโคลนตมจากการลุยข้ามคลอง หน้าตาตื่นตระหนกเหมือนหนูติดจั่น
และเมื่อเริ่มทำการซักถามผ่านล่ามภาษาจีน ความจริงที่น่าสะอิดสะเอียนก็พรั่งพรูออกมาครับ พวกนี้สารภาพแบบหมดเปลือก ยอมจำนนต่อหลักฐานว่า พวกอั๊วทำงานเป็นแอดมินเพจสแกมเมอร์เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่ปอยเปต ชัดเจนไหมครับ ไอ้พวกเสียงตามสายที่โทรมา สวัสดีครับ พัสดุของคุณตกค้าง หรือบัญชีของคุณพัวพันการลอกเงิน ก็คือไอ้พวกนี้แหละครับ บางทีก็มามุกใหม่ๆ อ้างเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร บอกคุณได้คืนภาษี หรือกระทั่งปลอมเป็นตำรวจ บอกว่าชื่อของคุณไปพัวพันกับคดียาเสพติดร้ายแรง สารพัดเรื่องราวที่สร้างขึ้นมาเพื่อปั่นหัวให้เราตกใจกลัว จนยอมโอนเงินให้มันง่ายๆ แต่จุดพีคของเรื่องนี้มันอยู่ที่สาเหตุที่พวกมันหนีมาครับ ฟังแล้วต้องร้องฮือ พวกมันบอกว่านายจ้างทางฝั่งกัมพูชา ใช้งานพวกมันเยี่ยงทาสทำงานหนักถวายหัว หลอกคนไทยได้เงินไปเป็นล้าน แต่พวกมันกลับไม่ได้รับเงินค่าจ้างแม้แต่บาทเดียว พวกมันเล่าว่าถูกยึดพาสปอร์ต ขังไว้ในอาคาร ห้ามออกไปไหน ต้องทำงานวันละ สิบแปด ชั่วโมงแทบไม่มีเวลาพักผ่อน ใครทำยอดไม่ได้ตามเป้าก็จะถูกทำโทษ ทั้งทุบตีให้อดข้าว หรือใช้ไฟฟ้าช็อต มันคือวงจรนรกที่ใครก้าวเข้าไปแล้วออกมายากเหลือเกินครับ พอทำงานไม่ได้เป้า หรือเริ่มหมดประโยชน์ นายจ้างทางโอนก็เตรียมจะถีบหัวส่ง ไม่ใช่ส่งกลับบ้านนะครับ แต่จะส่งไปขายต่อ ส่งไปบังคับใช้แรงงานทาสต่อในประเทศที่สาม คุณเห็นความโหดร้ายของวงการนี้หรือยังครับ พื้นที่สีเทาฝั่งโน้นมันไม่มีสัจจะในหมู่โจรหรอกครับ พอมึงหมดค่าเขาก็เขี่ยทิ้งเหมือนขยะชิ้นหนึ่ง พวกมัน สิบหก คนนี้กลัวตายสุดขีด ไม่ยอมโดนขายต่อ เลยตัดสินใจรวบรวมเงินก้อนสุดท้าย จ้างผู้นำพาชาวกัมพูชา ให้พาเดินเท้ามาส่งที่ริมคลองน้ำใส กะว่าจะลักลอบข้ามมาฝั่งไทย แล้วหารถต่อไปสนามบินเพื่อหนีกลับจีนบ้านเกิด แต่ขอโทษครับ แผ่นดินไทยไม่ใช่ทางผ่านให้โจรเดินเล่น ทหารไทยเราดักทางไว้หมดแล้ว จังหวะที่พวกมันก้าวขาขึ้นฝั่งไทยปุ๊บ ก็โดนรวบปั๊บ สะใจแทนคนไทยทุกคนเลยครับงานนี้ ประเด็นที่น่าสนใจและต้องขยี้คือทำไมต้องหนีมาไทย คำตอบง่ายๆ คือบ้านเราคือพื้นที่ปลอดภัยที่สุดในละแวกนี้แล้วไงครับ กฎหมายเรามีระบบระเบียบ เจ้าหน้าที่เราทำงานจริงจัง ไม่ใช่แดนสนธยาแบบฝั่งโน้นที่ใครมีปืนก็เป็นใหญ่ แต่การที่พวกคุณเป็นอาชญากร เป็นแก๊งต้มตุ๋น แล้วคิดจะใช้ไทยเป็นทางผ่านเพื่อชุบตัว ฝันไปเถอะครับ จากรายงานล่าสุดเช้าวันนี้ เจ้าหน้าที่ทหารได้ส่งตัวทั้ง สิบหก มิจฉาชีพนี้ ให้กับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใส จังหวัดสระแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดนข้อหาหนักแน่นอนครับ ทั้งลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และจะต้องมีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมย้อนหลังด้วยว่า เคยมีหมายจับ หรือเคยหลอกลวงคนไทยเคสไหนบ้าง งานนี้บอกเลยว่า คุกไทยยินดีต้อนรับ
นี่คือบทเรียนราคาแพงที่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้องจำใส่กะโหลกครับ ว่าการหากินบนความทุกข์ของคนอื่น จุดจบมันไม่สวยหรอกครับ วันที่คุณโทรไปหลอกเงินคนแก่ หลอกเงินเด็ก หลอกเงินคนหาเช้ากินค่ำคุณหัวเราะสะใจ แต่วันนี้วันที่คุณหมดประโยชน์ นายจ้างของคุณก็ถีบคุณทิ้งเหมือนหมาข้างถนน แล้วพอหนีมาก็ต้องมาเจอของจริงอย่างทหารไทยที่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยและประชาชนของเขา ต้องขอชื่นชมกกรบูรพา ฉกคลองหาด และกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสามศูนย์ห้า ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเข้มแข็ง การจับกุมครั้งนี้ไม่ใช่แค่การจับคนเข้าเมืองผิดกฎหมายธรรมดา แต่มันคือการตัดตอน ตัดแขนตัดขาแก๊งมิจฉาชีพได้ถึง สิบหก คน คุณลองคิดดูว่าถ้า สิบหก คนนี้หลุดรอดกลับไปได้ หรือกลับไปตั้งฐานใหม่ จะมีคนไทยอีกกี่คนต้องตกเป็นเหยื่อ จะมีเงินอีกกี่ล้านบาทที่ต้องสูญเสีย การที่ทหารเราจับพวกมันได้ คือการ save เงินในกระเป๋าคนไทย และ save น้ำตาของผู้บริสุทธิ์ได้มหาศาลครับ และสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ให้คิด สังเกตไหมครับว่าทางฝั่งดินแดนอารยธรรมขอมทางโน้น เขาเริ่มมีการกวาดล้าง หรือมีการเทคนจีนสีเทาออกมาเยอะผิดปกติในช่วงนี้ นี่อาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง หรือว่าธุรกิจมืดทางโน้นกำลังสั่นคลอน ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข่าวใหญ่ที่ทางการจีนกดดันอย่างหนัก ให้รัฐบาลเราปราบปรามแก๊งจีนเทาเหล่านี้อย่างจริงจัง ทำให้เจ้าของบ่อนหรือนายทุนใหญ่ๆ เริ่มร้อนตัว ต้องรีบตัดตอน สลัดทิ้งลูกน้องที่ไม่มีประโยชน์ หรือไม่ใช่คนสำคัญออกไปก่อน ที่ไฟจะลามมาถึงตัวเอง ไม่ว่าจะเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆ ชายแดนไทยเราต้องแข็งแกร่งแบบนี้แหละครับ ห้ามกาดตกเด็ดขาด เพราะขยะเปียกจากบ้านอื่น มักจะชอบปลิวมาตกที่หน้าบ้านเราเสมอ ถ้าเราไม่กวาด มันก็สกปรกบ้านเรา ฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ สำหรับผมนะ มันคือความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ระหว่างสมเพชกับสมน้ำหน้า สมเพชที่ยอมตกเป็นทาสนายทุนสีเทา จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็สมน้ำหน้าที่สุดท้ายก็ต้องมารับกรรมในคุกไทย ไม่ได้กลับไปเสวยสุขอย่างที่หวัง ฝากเตือนไปถึงใครก็ตามที่คิดจะไปทำงานสบายๆ รายได้ดีๆ ที่ปอยเปตหรือเมืองชายแดนฝั่งโน้น ดูข่าวนี้ไว้นะครับ สิบหก คนนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด เข้าไปแล้วมันคือนรกบนดิน ทำงานไม่ได้เงิน โดนซ้อม โดนขายต่อ และสุดท้ายก็ต้องหนีตายมาโดนจับแบบนี้ มันคุ้มกันไหมกับชีวิตที่เสียไป สรุปสั้นๆ ทิ้งท้ายอีกทีครับ สิบหก สแกมเมอร์จีน ชาย สิบห้า หญิง หนึ่ง หนีตายจากนายจ้างนรกที่ปอยเปต ลักลอบข้ามคลองน้ำใสมาฝั่งไทย โดนทหารพราน หนึ่งสามศูนย์ห้า แห่งกองกำลังบูรพาตะครุบตัวได้คาหนังคาเขาที่บ้านคลองหวาใหม่สระแก้วเมื่อวานนี้ ส่งตัวดำเนินคดีเรียบร้อย จบข่าว
สะใจไหมครับ ที่ทหารไทยเล่นงานพวกโจรจีนและขบวนการค้ามนุษย์ฝั่งโน้นได้แบบนี้ คิดเห็นยังไง อยากฝากบอกอะไรถึงทหารกล้าของเรา หรืออยากจะระบายความในใจฝากไปถึงพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คอมเมนต์มาคุยกันให้ไฟลุกข้างล่างเลยครับ อย่าลืมไลค์แชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆที่เคยโดนสแกมได้สะใจด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้